ค่ะ วิ่งปุ๊ดปุ๊ดเป็นรถป๋าเลย ไรอันมีมีบอดี้การ์ดนะไงรถป๋าจอดนะ ใช่เขาพาเดินเร็วมาก แม่ไปขยโยกขยเยกก็ค่อยๆตาม มีบันไดอีกต่างหาก แม่แม่รุมถ่ายรูปกันค่ะเข้ารถยังไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังต่อแถวถ่ายภาพกับไลอันค่ะ เอฟซีต่อแถวถ่ายภาพกับไลอันค่ะ
ต่อแถวดีๆนะคะอย่าผลักกันนะคะ ต่อแถวต่อแถวให้เป็นระเบียบ เปิดกล้องไว้เลยนะคะเปิดกล้องไว้เลย เปิดกล้องไว้เลยต่อแถวให้เป็นระเบียบนะคะโอ้โหมีไม่กี่คนเอง เดี๋ยวก็หมดแล้วแป๊บเดียว มาต่อแถวตรงนี้เลยนะคะมาต่อแถวเลยใครอยากถ่ายรูปกับน้องไลอ้อนต่อแถวเลยค่ะ ต่อแถวเลย มาต่อแถวนะคะมาต่อแถวนะคะเนี่ยผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ค่ะใครอยากถ่ายรูปกับไลอ้อนมาต่อแถวนะคะ มาถ่ายรูปให้เป็นระเบียบ
ด้านโน้นน่ะแถวอยู่ด้านโน้น
มาต่อแถวนะคะ อย่าแซงคิวกันนะคะมาต่อแถวนะคะ น้องถ่ายหรือยังคะ ต่อแถวเลยนะคะใครอยากถ่ายรูปกับไลอ้อนต่อแถวตรงนี้เลยนะคะ น่ารัก เอฟ ซี ไลอ้อนน่ารักทุกคนเลย อย่าแซงคิวนะคะอย่า แม่อ้อยน่ารักต่อคิวนะคะแม่อ้อย แม่อ้อยน่ารักต่อคิวค่ะ น่ารักค่ ไปไปเจอกันดอนเมืองค่ะ
ตรงนี้มีดอนเมืองต่อแม่ก็ต่อแถวทางโน้นค่ะ
ผู้ชายจับแม่คนนี้ด้วยค่ะ พี่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กถ่ายรูปอะไรพี่ตุ๊กคิวเลยค่ะ พี่ตุ๊ก
ปิดแล้วปิดแล้ว แล้วพรุ่งนี้นะ
ค่ะปิดแล้วค่ะ
เอาปิดปิดครับ
ขณะนี้ปิดการประชุม
ไม่ไม่อ้อยยืน
เนี่ยปิดแค่นี้ปิดแค่นี้
เอาจบจบแค่นี้โอเคโอเค เอาไม่แจ้งหน่อยไม่แจ้ง เอฟ ซี สารพรุ่งนี้ตามไปดอนเมืองอีกนะ ตามไปดอนเมืองนะห้ามกลับ ห้ามกลับอีสาน
ลูกมีงานเช้า
นี่ เอฟ ซี ตัวยงค่ะ
เอฟ ซี ตัวยง
เอฟ ซี ตัวยง
คุณแมมคุณแมมน้ำมาเรียกแล้ว
แม่ให้คนอื่นต่อเลยแม่จ๋า
ไปนะหนูเหรอ ไม่ไม่เก็บเก็บของ
ไปแล้วครับไปอันไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับสวัสดีครับ เอาเดินทางปลอดภัยครับ ขนมขนม ดีจังเจอเนี่ย มาด้วย รถจอดอยู่ไหนคะ ใครรู้มั้ง เออเดี๋ยวก็ค่ะ
อยากล้มแย่แล้วแม่คนเนี้ย รถเราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้รถอยู่ไหน
รถเราอยู่ไหนเกต รถเราอยู่ไหนแค่เกต
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าไรอันอยู่ตรงนี้ ไปแล้วค่ะลูกชาย